น้ำตาไหลเลยอ่ะ
โม้ละอันเนี้ยไม่เชื่อหรอก
หัวใจข้างขวากระตุกอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ละ
ไหวไหมเนี่ย ภาพนี้เลยเหรอ
นี่เลยตอนเนี้ย
<laughs> ว่าครับเด็กภูเก็ต
ว่าไงคะ
เป็นไรครับ
งอม
งอมอะไรครับ
งอม
ให้ผมไปหาไหมล่ะ
ไม่ใช่งอมมันงอม
จะได้หายงอมไงตรุงตรุงตรุงต่รุงอ่ะตรุงตรุงอ่ะ
ใช งอมหมู
งอมอะไรครับพี่เกตพี่โตเกียวนะ
ไม่ พาพาเพื่อนเต้นบนเขาอ่ะตำรวจมาดิวันน่ะ
คืออะไรครับ
เต้นบนเขามาแล้วตำรวจมาเพื่อนโดนจับเลย
คืออะไร
เพื่อนบอกพี่ไปงัดบ้านเป็นเพื่อนหน่อยใช่ไหม แล้วเราไอเราก็ไม่นี่ไงไม่รู้เรื่องรู้ราวเราก็ไปขับรถเล่นไปเรื่อยอ่ะ
วันนี้น่าจะรอบประชาชนมาครับแล้วก็แก๊ง
ก็ไปเต้นเบนเทนบนเขาอ่ะกลับมาอีกทีตำรวจอยู่หน้าบ้านอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
สวยเลยอ่ะ เพื่อนโดนจับเลยอ่ะ
ใช่เหรอ ใช่ครับ
ใช่
แล้วเต้นอยู่ไม่ไม่ดูตำรวจใช่ไหม
ก็เต้นอยู่บนเขาไม่รู้อ่ะตั้มมันสอนว่าเวลา งัดบ้านอ่ะหรือไปขับเล่นที่ไหนก็ได้แล้วค่อยกลับมารับใช่ไหม เราก็ไม่รู้เรื่องไง พอน้องชวนไปเราก็ไปอ่ะ เราก็ไม่รู้เรื่องเราก็ไปเต้นบนเขาอ่ะแล้วเราก็กลับมาอีกทีเอาตำรวจอยู่หน้าบ้าน ก็ถามคุณมาทำอะไรเนี่ย อ๋อขับรถเล่น
ขับรถเล่นแสนสอง
นั่นแหละ
ฮะ
ขับรถเล่นแสนสอง
งอมเลย
งอมเลยแหละขับรถเล่นแสนสอง
อ้าว โดนยึดอะไรบ้างอ่ะ
โดนยึดอุปกรณ์ปืนไงพี่
งอมเลยอ่ะ
ใช่เหรอได้ได้ชิ้นส่วนปืนด้วยเหรอ
ใช่พวกแต่แต่แต่มันถูกแต่มันถูกไอ้พวกนั้นอ่ะ
โอ้โห โอ้โห ถูกนี่คือแปดหลักแปดแสนป่ะ
ไอ้พวกฟอนต์ฟอนต์ไซส์ไม่ถึงไม่ถึงพี่
มันไม่รู้อ่ะว่าถ้าเรากลับกลับมาแล้วเนี่ยเขาไม่ให้เล่นเขาจับเลย
ใช่ ใช่ใช่มันไม่ได้อยู่ในพื้นที่ไง
ใช่
เขาเขาจะเป็นเคสเคสแบบเหมือนเหมือน trade รถเหมือนช่วยเหลืออย่างเงี้ยมันจะบั๊มได้เลย
แล้วถ้าสมมติว่าบาเรียลออกมาทำไงร้องไห้ปะ
นั่นนั่นแหละปัญหาพี่ถ้าบาเรลออกอ่ะ น่าต้องแทงตำรวจอ่ะ
ยิ้ม ยิ้มมุยิ้มมุมปากเลยอ่ะ
น่าต้องแทงตำรวจกันอ่ะ
ตำรวจอะเหรอ ยอมเลยอะ
งอมเลยอ่ะ
ยอมเลยอะ
งอมเลยอ่ะ
ยอมเลยอะไม่ยอมจริงนะเนี่ยนี่รู้แล้วเนี่ย
งอมเลย
งอมจริงพี่งอมจริงงอมจริงอันเนี้ยงอมจริง
งอมงอมงอมจริงงอมจริง
เอาแล้วทำเสียงเข้มทำไม
ตอนสี่โมงนี่แทบแทบร้องไห้อ่ะ
น้ำตาไหลเลยอ่ะ
โม้ละอันเนี้ยไม่เชื่อหรอก
หัวใจข้างขวากระตุกอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ละ
ไหวไหมเนี่ย
ไม่ค่อยไหวอ่ะวันนี้ งอมงอม
งอมอะไรครับ
งอมที่เราไงงอมงอม
มันจะงอมทำไมอ่ะขอไปงานใหม่ได้ไหม
ไปเลย
ขอขอได้งานหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเอาบาเรลมาให้
ไม่มีอ่ะของเพื่อนอ่ะ
ขอดาร์คคีหน่อยครับจะไปงัดบ้านครับเดี๋ยวเอาบาเรลมาฝาก ได้ไหม
ไปไหนล่ะ
น้องน้องมีมีเออดัก
เว้ย
ตรุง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 
คีเปล่าคะ
อะไรนะคะ
ตรุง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 
อะไรนะ
ไม่มีดักคีปะจ๊ะ
อะไรคือดาคิ
หนูอยากกินคิทแคทอ่ะ
บักเข้มเบ้อะใช่ปะ
ล็อกคีเวียรู้จักเปล่า
<laughs> ไอ ติดยิ้มจัดนะไอ้ตั้มเนี่ยติดยิ้มจัดนะเวลาพูดอ่ะ
หนู
ต่อ
ก่อนจะพูดก็
อยากกิน
ยาวๆเลยละกัน
ต้องแบบเหมือนต้องยิ้มก่อนอ่ะ
หนูอยากกิน
ครับที่ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มัคเคเมคืออะไร
อร่อยนะ
มันกินได้ด้วยเหรอ
อร่อยเหรอ
ลองไปซื้อดูขนมไอ้นี่ไงเจ้าดังอ่ะ
เอ้ยเพื่อนหนูโดนหาม
คนคนต่อแถวกันให้ควักอ่ะ
ไปเที่ยวปะไปผมมีมอไซค์ปะขอยืมมอไซค์หน่อย เนี่ยมอไซค์ปะ
หลับตา
ไปขับรถเล่นกันดีกว่า เฮ้ยปลดล็อกรถหน่อย ยืมยืมรถหน่อยครับคุณผู้หญิง
มึงรถคันเหี้ยนี่แรงถอยแรงกว่าเดินหน้าอีกอะ
มึงเขายืมรถกูแล้วอ่ะ
อ่ะแล้วเราไม่มีรถใช้
ไปครับไปไปเที่ยวกันดีกว่าจะลุงไป
เดี๋ยวแฟนว่าดิ
ไปเร็ว
เดี๋ยวแฟนว่าไปไม่ได้
โอ้โอ้ เลอะเทอะเลอะเทอะครับเลอะเทอะขึ้นมาขึ้นมา come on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  พาไปเที่ยวกัน
เขายืม รถกูไปกับสาวแล้ว
ไป
แฟนอนุญาตแล้ว
เอ้า เอ็ม จี เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อย่ามาแอบชอบผมนะ
ครับ
ซ้อนท้ายได้นะแต่ก็ไม่ซ้อนสาม
แล้วไม่ใส่หมวกกันน็อกอ่ะ เย้คุณพี่
อุ้ยโทษครับโทษครับ
สาวกินนะเนี่ย
จริงปะ
ยิง ลองลองแบบว่าขับไปแล้วแบบ
ครับ
ถือปืนไปอ่ะเฟี้ยวจัดอ่ะสาวกรี๊ดอ่ะ เออเออ
โทษครับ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 มีคนสั่งให้ผมยิงครับเมื่อกี้ข้างหลังผมเลย
ข้างข้างหลังบูมเหมือนกันครับ
ชื่อจรุงจิตครับบ้านอยู่ภูเก็ต
นั่นไงเขาเดินมาจำป้ายทะเบียนรถแล้วไง
มันไม่มีป้าย
ว่า นี่ไงอ๋อแต่ไม่ใช่เราไม่ใช่เจ้าของ น้องสาวคนนั้นอะสวยแน่นอน
นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย โอเค
ครับครับว่าไง
ไหนหลังไหนครับหลังไหน mark หน่อย หลังแรกเลยปะหลังขึ้นไปแล้วเจอเลยปะ เวลาที่งานบ้านอะ
หลังตรง แลนดัมอ่ะตรงเนียมอ่ะ
ตรงจุดสิ้นสุดที่มันเป็นบ้านหลังสุดท้ายปะ
ใช่
เอาไปจุดเกิดเหตุดีกว่า อือหือ
เจ็บมากเลยครับคุณหมออยากได้น้ำเกลือสักสองสามหยดครับคุณหมอ
<laughs>
ขอบคุณครับ
เจ็บไหมครับเจ็บไหม
เจ็บมากครับหัวใจข้างขวา <laughs>
เป็นไรครับ
หมอชุนมาเมื่อกี้ เจ็บเลยอ่ะเจ็บถึงหัวใจข้างขวา
เหรอ แล้วรักกันตั้มมากี่ปีแล้วครับ
รักกันมาได้นาน
ปีกว่าปะ
ประมาณสามสี่ห้าหกเจ็ดปีแล้ว
ได้เหรอครับ
จะ
เลิกกับตั้มมาคบผมไหม
ไม่เลิกเขาไม่เลิกรักกันดีครับ
เอ้า ได้ไหม
ไม่ได้ครับรักกันดี
โอ้เสียใจ ผมเป็นคนชอบเคมไง เป็นประกันภัยอะ
อ๋อ
ทำงานประกันภัยไงชอบเคม
ยากเลยอันนี้ยากเลย
จะโทรไปขอไอ้ตั้มได้ไหมทางนั้นอะ
หืม
โทรไปขอไอ้ตั้มได้ไหม
ไม่ได้ รักกันอยู่รักกันดี นี่เลยหลังนี้เลยหลังนี้แหละ
แล้วเต้นอยู่ตรงไหนตรงนี้เหรอ
เออสูงกว่าเนี้ย ขึ้นไปอีกอ่ะขึ้นไปอีกอ่ะ
นี่เหรอ
นี่อ่ะบนขึ้นไปอีกเนี่ยเนินนี่เลยเนี่ย
นี่เหรอนี่เลยเหรอ
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
นี่ใช่ไหมเนี่ยจุดเกิดเหตุ
ซ้ายนิดนึง ซ้ายนิดนึงตรงนี้เลยตรงนี้เลย
นี่ฮะนี่ใช่ไหม แล้วก็มองลงไปใช่ไหม
นี่แหละนะ
แล้วเขาขึ้นมาจับเลยเหรอ
ไม่ใช่นะอย่างนี้เลย
อ่ะสาธิตหน่อย ภาพนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยตอนเนี้ย ชุดนี้อ่ะชุดเดิมเลย ยังได้กลิ่นตำรวจอยู่เลยเนี่ย ตำรวจทั้งวันหนาวันเนี่ย
มาใครติ่มเหรอไอติ่มเหรอ
มากับคุณ คุณเจอที่กะหลาดคุณบอกพี่พี่มากับผมหน่อย
<laughs>
นี่แหละมันก็ประมาณนี้ใช่ไหม
อืมแล้วทีนี้อ่ะตำรวจมา
พอจบเอง <laughs> ก็ขับไปหน้าบ้านอ่ะ
นะจบเพลงปุ๊บขับไปหน้าบ้าน
อันเนี้ยตอนแรกชะลอชะลอตรงนี้ก่อน เห็นอะไรแวบๆไม่รู้อ่ะทำใจอ่ะสักพักนึงอ่ะแล้วก็พุ่งลงไปอ่ะ
<laughs> แล้วก็พุ่งลงมาเลย
แล้วแบบว่า ใช่แล้วผมก็ถามว่ามาทำอะไรครับเนี่ย
มาทำอะไรครับ
เออมาขับรถเล่นครับสักพักคิดไปคิดมาแปลกๆแล้วเว้ย
หนีดีกว่า
ในตัวก็มีดาคีอีกสองอันน่ะ
โอ้โหกี่แสนนะแปดแสนเหรอ
นั่นแหละแล้วก็ คิดอะไรไม่ออกไปเก็บก่อนละกันแล้วค่อยมาใหม่ กลับมาอีกทีเพื่อนโดนจับแล้วว่า มันก็คือแบบว่าถ้าเอารถออกจากที่เกิดเหตุก็ไม่สามารถเอามาต่อได้อะ ก็คือจะโดนจับเลย
อ๋อคิดพอคิดว่ามาเทรดรถเหรอ
คือเพื่อนโดนจับ ไอ้ ก็ไม่รู้แฟนเคยสอนไงเวลาเพื่อนเอ้ยเวลาแฟนไปงานบ้านอ่ะ เขาก็จะบอกว่าเออเธอไปขับตรงไหนก่อนก็ได้ไปแล้วค่อยมารับเขาอะไรเงี้ย
ผิดที่ใคร
คิดตังค์
โอเค รอบนี้อายุเท่าไหร่วะที่เขาคัดอะสิบแปดอะ สิบแปดใช่ไหม โอ้ แล้วขอซื้อเกาะต่อสักร้อยตัวได้ไหมครับของแก๊งอะ ขอซื้อซื้อได้ไหม
ไม่ได้ ไปซื้อคนอื่นไปซื้อแก๊งอื่น
เอ้าเฮ้ยเนี่ยเขาขายเกาะอะ
เอาถ้าคนอื่นขายเราก็ซื้อสิ
เอ้า โอเค
ขออนุญาตครีม อันนี้งอมจริงนะนี่เรื่องเพื่อนเนี่ยไม่ได้ไม่งอมนะนี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยอะ ช่วยหกหมื่น เอาไหม
ไอ้เพื่อนมันอะต้องให้ชม
อุ้ยโทษ
โอ้ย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 
โทษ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 
เท่ไหม เท่ไหมครับเท่ปะ
พี่ครับพี่
ดีแล้ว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  ซื้อกรอบมา
ห้ามหยุดยกครับกรุณายกปืนตลอดเวลา
<laughs>
เอาขับผ่านเสากีดนั่นนี่ เย้เท่เกิน
จริงไหม
ยิง
ชอบไหมถ้าผู้ชายแบบถือปืนโชว์
ปืน แบบแบบ แบบปืนแดงผมแดงอะไรเงี้ย
เอ้ยเอ้ย บังบอลหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่มองทางมองหลังอย่างเดียวอ่ะ ขับไปได้ไงอ่ะ
เท่ไหมไม่ต้องมองทางด้วย
ใช่เท่มาก
นี่ไม่เป็นต้องมองทางเลยนะเนี่ยเห็นปะเดี๋ยวถึงเลเบลแล้วไม่ต้องมองทาง อ๋อผิดพลาดทางเทคนิคครับเมื่อกี้
ไม่อยู่ๆต้นไม้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ๆต้นไม้มันก็โตอ่ะงง
ผิดพลาด ใช่ครับใช่
จริงๆตรงนี้มันไม่มีต้นไม้นะ
ใช่ครับใช่ เอ๊ะ อยู่ที่กรงเหล็กมันก็สร้างขึ้นมาใช่ไหม
อืมปกติตรงนี้ไม่มีนะ
ใช่ครับใช่
มันแบบนามีแบบพวกบักเช่นเบะอะไรเงี้ยตัวอิจฉามาสร้าง
อืม
กงกง ไม่ให้เราเฉิดอ่ะ แบบ feel แบบดับฝันเยาวชนอ่ะ
อืม